วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบห้า และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเปิดกว้าง คุณธรรมมาจากการสั่งสม เต๋ามาจากการปฏิบัติ คุณธรรมมาจากการสั่งสม เต๋ามาจากการปฏิบัติ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนต้องพึ่งพาการทำได้จริง ประเด็นสำคัญในตอนที่หนึ่งของบทนี้ อธิบายถึงคุณธรรมล้ำลึกภายนอกสามประการ และภายในสามประการ ของทารกแรกเกิด คุณธรรมภายนอกสามประการได้แก่ หนึ่ง แมลงมีพิษไม่กัดต่อย สอง สัตว์ร้ายไม่กระโจนใส่ สาม นกดุร้ายไม่โฉบจิก นี่หมายความว่าผู้มีคุณธรรมล้ำลึก เป็นผู้สันทัดการบำรุงรักษาสุขภาพ ได้แสดงออกถึงประสิทธิผลจริงของการฝึกฝนคุณธรรมล้ำลึก ส่วนคุณธรรมภายในสามประการ ได้แก่ หนึ่ง มีกำลังวังชา สอง มีพลังชีวิตสมบูรณ์ สาม มีภาวะสมดุล มีกำลังวังชา คือกระดูกเอ็นอ่อน แต่มือกำได้แน่น นี่คือมีจิตใจอ่อนโยน มีพลังชีวิตสมบูรณ์ คืออวัยวะเพศ มีสมรรถภาพตามธรรมชาติ นี่คือการไร้ความคิดและสิ่งแปดเปื้อน มีภาวะสมดุล คือร้องทั้งวันแต่เสียงไม่แหบ นี่คือความสมดุลของหยินและหยาง ผู้มีคุณธรรมล้ำลึก มีจิตใจอ่อนโยน แต่ชีวิตมีความแข็งแกร่ง แต่การฝึกฝนคุณธรรมใกล้ชิดเต๋า มิใช่เรื่องที่ทำได้ในวันสองวัน คุณธรรมสูงสุดก่อนกำเนิด มาจากกาลเทศะที่สูงกว่า เมื่อเปรียบกับวัตถุใดก็ตามในโลกโลกีแล้ว ล้วนเล็กละเอียด แข็งแกร่ง และรวดเร็วกว่ามาก นอกจากใช้ความอ่อนนุ่มที่สุด มาเปิดประตูใจแล้ว ไม่มีวิธีการใด ที่ดีกว่านี้มาเชื่อมต่อกับคุณธรรมสูงสุดแล้ว ผู้ที่อ่อนโยนอย่างแท้จริง มีภูมิปัญญาเหนือกว่าคนทั่วไปมาก แต่กลับไม่คิดเล็กคิดน้อยกับใคร มีอิทธิพลเหนือคนทั่วไป และไม่โอ้อวดศักดา จิตใจสูงกว่าคนทั่วไปมาก แต่ไม่จงใจให้คนยกย่องสรรเสริญ เขามีความอบอุ่นจริงใจ สามารถละลายจิตใจที่แข็งกระด้างได้ มีความบริสุทธิ์และตั้งใจ สามารถควบคุมจิตใจเป็นหนึ่งได้ ไม่มีจิตที่แบ่งแยก ปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเสมอภาค เขามีอิสระเสรีและสมบูรณ์ ความเมตตาอันไร้ขีดจำกัดของเขา เปรียบเสมือนแสงอาทิตย์ที่สาดส่องไปยังความมืดมน สามารถขจัดความคิดชั่วร้ายทั้งปวงได้ ผู้มีความอ่อนนุ่มที่สุด ย่อมต้องสั่งสมคุณธรรมล้ำลึก ผู้มีคุณธรรมล้ำลึก ย่อมมีโชควาสนาดีแน่นอน เราฝึกปฏิบัติเพื่อตามหาจิตวิญญาณเดิมแท้ อันบริสุทธิ์กลับคืนมา ท่ามกลางโลกโลกีอันสับสนวุ่นวาย เพื่อหวนคืนสู่ความเรียบง่ายตามธรรมชาติ ดวงจิตของทารกแรกเกิด จะเป็นไปในเชิงบวกอยู่ตลอด ไม่ว่าอยู่ที่ใด ก็จะกระตือรือร้นอยู่เสมอ เมื่อปลูกดอกไม้ในดวงจิต จึงจะส่งกลิ่นหอมไปตลอดเส้นทางได้ สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคนเรา คือการสั่งสมคุณธรรมล้ำลึก ไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใด ล้วนต้องเพียรฝึกฝนหลอมหล่อ และขัดเกลาตนด้วยจิตใจที่เข้มแข็งและทรหด ขอบเขตความรักของเรากว้างใหญ่เท่าใด คนที่รักทนุถนอมเราจะยิ่งมากเท่านั้น คุณธรรมมาจากการสั่งสม เต๋ามาจากการปฏิบัติ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนต้องพึ่งพาการทำได้จริง อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก